ทางด้านตอนนี้นะคะจะเห็นว่าเป็นรูปปั้นนะคะของพระนะคะที่ทางวัดได้นำมาจัดแสดงเอาไว้ค่ะให้เห็นกันอย่างสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มีพระหลายรูปมากๆอีกด้วยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดธาตุน้อยนะคะ หรือว่าวัดพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เย้ โอ้ยมืดจังเลย นี่ถ้ามองไปด้านหลังนะ นี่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  เห็นไหมนี่เป็นรูปหล่อของท่านพ่อท่านคล้ายนะคะ ประวัติความเป็นมาของที่นี่ก็คือพ่อท่านคล้ายเนี่ยประสงค์ที่จะมีให้สร้างวัดแห่งนี้ โดยที่ท่านนะคะได้รับกิจนิมนต์ไปที่จังหวัดพะเยา แล้วก็ไปเจอบุคคลคนหนึ่งเขาก็เอาพระอบสีทองรวมกับพระสารีริกธาตุนะคะ มามอบให้กับ พ่อท่านคล้ายบอกว่าเออมีนิมิตฝัน เนื่องจากไปขุดมาจากที่ดอยแห่งหนึ่งเก่าๆเจดีย์ปรักหักพันแล้วก็มีพระอบสีทองพร้อมพระสารีริกธาตุพอเอามาบูชาที่บ้านแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามีนิมิตฝันว่า เออเจเออพระ พระธาตุนี้มีเจ้าของนะ แล้วก็บอกรูปพรรณสันฐานมา แล้วก็ปรากฏว่า ตรงกับพ่อท่านคล้าย เมื่อกับเมื่อเจอกับพ่อท่านคล้ายเขาก็เลยเอามาให้พ่อท่านคล้าย ท่านก็เลยเอาพระอบทองคืนไปให้กับชายคนนั้น แล้วท่านก็นำพระธาตุนะ มาประดิษฐานใช้คำนี้ได้ไหมไม่รู้มาที่นี่ที่วัดธาตุน้อยนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปเดินชมกันด้านในเราดูกันเลย ค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่เอ่อใต้เจดีย์เนาะของของฐานทางขึ้น นี่เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไปแต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองเดินจากข้างล่างดูก่อนว่าข้างล่างมีอะไรบ้างเนาะ ถอดรองเท้าตรงนี้ใช่ไหมอ่ะ นี่หลังจากที่เราเดินเข้ามาจากช่วงแรกนะคะ เข้ามาจะเห็นว่า มี ฤาษีนะคะ ก่อนเจอฤาษีก่อนเลย แล้วก็ เมื่อเดินเข้าไปข้างในนะคะ เราก็จะเห็นว่ามี พระพุทธรูปนะคะ ด้านล่างนี้ทำเป็นแบบเหมือนอุโมงค์อะ แล้วก็จะมีพระพุทธรูปที่เขาได้ทำเอาไว้ จะเห็นว่าเราเดินไปเรื่อยๆเนาะก็จะเห็นแบบ เออ อันนี้คือชั้นล่างสุดนะคะของ ใต้พระธาตุ รู้สึกว่าที่นี่จะมี ร่าง ร่างของพระท่านคล้ายด้วยแล้วเราจะไปถ่ายให้ดูกันด้วยว่าเป็นยังไง อันนี้เดินให้วนรอบแรกเลยเนาะ เออ แต่วันนี้ร้อนแล้วก็คนเยอะจริงๆเนาะ ต้อนรับสงกรานต์ คนก็เลยมากันเยอะมาก เพราะฉะนั้นนี่ก็ ต้องไปต่อสู้กับคนที่มาเที่ยวสงกรานต์หน้าเริ่มเป็นสีเขียวละ <laughs> เดี๋ยวไปดูชั้นสองกันว่ามีอะไร เซียมซีมาแล้ว แต่ก็โอเค ตอนนี้มีเสียงประทัดเยอะมาก เสียงประทัดนี่คืออะไรคะ ที่เขาจุดๆกัน
แก้บนครับ แก้บน
อืม ต้องบอกว่าคนมาขอ ขอพรท่านเยอะเหมือนกันใช่ไหมคะแล้วก็มาบนไว้เยอะ
ขอพรครับ
แต่เสียงประทัดนี่จะมีอยู่เรื่อยๆตลอดทั้งวันเลย นี่ตั้งแต่มานี่หลายชุดแล้วนะคะ ใช่ไหม
ใช่ครับหลายชุดนะครับ
เออ <laughs>
มีเจดีย์สำหรับจุดประทัดนะครับ แต่กำลังปรับปรุงบูรณะอยู่ครับ
อ๋อ แต่เราคงไม่ไปเดินตรงนั้นเนาะ ปวดหูมากเลย เดี๋ยวเราตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปข้างบนแล้ว นี่ดูบันไดดูบันได เออ นี่ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปที่ชั้นสอง นี่มีพญานาคด้วย สวยมาก ตอนนี้เขาเหมือนเอาพรมมาปูให้ใหม่เนาะ ต้อนรับสงกรานต์มันพรมแดง เพราะถ้าเกิดว่าเขาไม่ปูพรมนะ บอกเลยว่าพื้นร้อนมากมากมากเลย <laughs> ตอนนี้ถึงแล้วนะจ๊ะชั้นสอง ปกติที่ชั้นสองจะมีอะไรมั่งอะคะ
อ่าชั้นสองเป็นชั้นวางเกี่ยวกับเอ่อพระพุทธรูปครับ พระพุทธรูปรูปหล่อต่างๆครับ
อืม คล้ายๆกับที่ชั้นหนึ่งเนาะ แต่ว่าทางปากทางเข้าเลยนี่ ปากทางเข้าจะเป็นยักษ์ ยักษ์ใช่ไหมคะ
ใช่
ยักษ์คู่แล้วก็มีระฆังอยู่ด้านหน้าด้วย เรื่องความหมายเนี่ยเราไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าทางด้านหน้า ทางด้านหน้าเขามีด้วยนี่ เออ เนี่ยเขาเรียกว่า เป็นภาพเกี่ยวกับ ศาสนา อันนี้เป็นภาพที่สามของ พระสุวรรณสามยิงปัญญา บารมีเนาะ ถัดไปเนี่ยก็จะเป็น ชาติที่สองของพระมหาชนกยิงด้วยทานบารมี ปุ๊บและนี่เป็น เออ ชาติที่หนึ่งของพระมหาชนกยิงอิริยาบถ ก็คือโดยรอบเนี่ยก็จะมีภาพของ พระมหาชนกรวมถึงอย่างอื่นด้วย แต่เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูข้างในกัน ว่าที่ชั้นสอง ที่ชั้นสองเป็นยังไง เดี๋ยวรู้สึกว่าที่ชั้นสองเนี่ย จะคล้ายๆกับที่ชั้นหนึ่งนะคะ ก็คือจะมีพระพุทธรูปนะคะ เป็นอุโมงค์เหมือนกันโดยรอบแบบนี้ รวมถึงภาพวาดเกี่ยวกับ พระพุทธเจ้า เออ แล้วก็เป็น ภาพพระพุทธรูปแต่ว่า เอ่อ ถ้าสังเกต ก็บอกไม่ถูกนะว่าเอ่อพระพุทธรูป ที่เป็นรูปลักษณ์รูปลักษณ์แบบนี้เนี่ยมีความหมายอย่างไรหรือว่านำมาจากวัฒนธรรมที่ที่ไหนนะคะที่ชั้นสองนี้ก็มีประวัติโดยย่อของพระท่านคล้ายด้วยนะคะก็เดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟังคร่าวๆนะคะชื่อเต็มของพระท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ชื่อว่าพระครูพิสิทธิ์อรรถการนะคะนามเดิมชื่อว่าคล้ายศรีนินนะคะท่านอยู่มาตั้งแต่ช่วงรัชสมัยรห้านะคะแล้วก็ได้อุปสมบทหรือบวช บวชบวชเนนต่อบวชบวชเนนเนาะตอนอายุสิบหกปีแล้วก็
ศึกษาทางธรรม
ศึกษาทางธรรมมาโดยตลอดนะคะจนปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด นะคะท่านได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสที่วัดสวนขาดจังหวัดนครศรีธรรมราชเช่นเดียวกันโดยได้รับสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตร พัดพิเศษเออ นะคะเป็นประมาณนี้ นั่นเอง ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นชั้นที่สามแล้วนะคะจะเห็นว่าเป็นรูปพ่อท่านคล้ายที่เราถ่ายในช่วงแรกอยู่ด้านหลังตอนนี้เรากำลังขึ้นบันไดไปที่ชั้นสามหรือชั้นสุดท้ายนั่นเองแต่ว่าทางขึ้นเนาะเขาจะให้ขึ้นทางซ้าย ลงทางขวาประทัดมาอีกแล้ว ซึ่งนะคะด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะให้จุดธูปเทียนบูชานะคะที่ด้านนอกตรงนี้เออ ตอนนี้เราอยู่กันที่ ด้านหน้าเจดีย์แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันแต่ว่าข้างในเสียงดังไม่ได้นะแล้วก็ตอนนี้วันนี้คนมาเยอะมากจริงๆเนื่องจากอย่างที่บอกก่อนวันสงกรานต์ เออ แคบมากว้าเปียก ตรงนี้ เป็นร่างของพระท่านคล้ายนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปซูมให้ดูกันว่าเป็นยังไงแต่ว่าดูตรงนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูรอบๆก่อนนะคะ
เนี่ยมาแล้วก็เห็นสักหน่อยข้างหลังพอจะยืนได้ครับเร็วๆ
ข้างในเนี่ยก็จะเป็นรูปเนาะแล้วก็แบบเหมือนแบบเขียนบอกตรัสรู้อันนี้เป็นแบบพรตัดโมลีเป็นภาพอะค่ะ ภาพเยอะมากนะจ๊ะตอนนี้คนมาปิดทองเยอะมากเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันที่รูป โดยที่ร่างของ พ่อท่านคล้ายว่าเป็นยังไง ด้านนี้เป็นร่างของพ่อท่านคล้ายนะคะ ที่อยู่ด้านในโลงแก้วเป็น เอ่อร่างที่แห้งนะคะ ไม่เน่าไม่เปื่อยค่ะ คนก็เข้ามาบูชานะคะ กราบไหว้บางคนก็มาขอบนบาน หลายสิ่งหลายอย่างรวมถึงมาปิดทองนะคะ ที่ฐาน ของท่านนะคะ ค่ะแล้วก็ได้พาไปเที่ยวนะคะ ที่วัดธาตุน้อยมาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของทางวัดนะคะ ในช่วงนี้เขาก็มีจัดสรงน้ำพระในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ด้วย ถ้าใครสนใจนะคะมาแวะเที่ยวแวะกราบไหว้ขอพรจากพระท่านคล้ายได้ที่วัดธาตุน้อยนะคะ รวมถึงใครที่ต้องการที่จะสรงน้ำพระในช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็สามารถมาได้นะคะ ที่วัดธาตุน้อยที่ตำบลเลยนะอำเภออะไร
ช้างกลาง
อำเภอช้างกลางนะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ อาจจะมาเจออลิซที่อยู่ที่นี่ก็ได้นะคะ ขอลาไปก่อนที่วัดท่าน้อยค่ะ แล้วเจอกัน ขอให้โชคดีในวันสงกรานต์ค่ะ บ๊ายบาย